สวัสดีค่ะ พบกับ Siri แปดหก Tarot นะคะ วันนี้นะคะสิริจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ สั้นๆนะคะ ค่ะ ให้เพื่อนๆกันนะคะ วันนี้นะคะสิริจะมาทำคลิปในหัวข้อ โชคชะตากำลังจะพาใครเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ค่ะ โชคชะตากำลังจะพาใครเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นไพ่สำรับนี้นะคะ Witching Academy Tarot นะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะโชคชะตากำลังจะพาใครเข้ามาในชีวิตคุณนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ขอได้โปรดเปิดเรื่องราวดีๆให้แก่เพื่อนๆของสิรินะคะ ที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ด้วยนะคะใครนะ ที่โชคชะตาจะพาเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ Four of Cups นะคะ The Hierophant นะคะ The Empress The High Priestess แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ค่ะ ใครที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ค่ะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกค่ะ ค่ะ Hierophant นะคะ ราศีพฤษภนะคะ ค่ะ The Empress เป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ The Hierophant เอ่อ ขอโทษทีค่ะ The High Priestess นะคะ เกิดวันจันทร์นะคะ ราชินีพระจันทร์ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ มังกรกันพฤษภนะคะ ค่ะ เป็นคนที่ตอนนี้เขาอาจจะอาจจะมีบางเรื่องที่เขาไม่ได้ดังใจหรือว่าความรักไม่สมหวังนะคะ ไม่ว่าใครจะมายื่นมอบความรักอะไรให้ในช่วงนี้เขาก็ไม่สนใจนะคะ ค่ะ หรือเขาอาจจะกำลังที่รู้สึกไม่สมหวังในรักตอนนี้รู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆนี่อาจจะเป็นเพราะอาจจะกำลังรู้มีความรู้สึกรักหรือชอบใครอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้ดังใจนะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ มีจิตใจดี มีความเมตตาให้แก่คนอื่นนะคะ เป็นคนที่ รักสงบนะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ค่ะ แล้วก็ เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ มีแต่คน คือพูดจาน่าเชื่อถือ คน ชื่นชอบนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่นะคะ ถ้าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีความเป็นแม่นะคะ มีความเมตตา เป็นคนจิตใจดีนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็คือ คุณก็ไปสลับดูนะคะว่าเขาก็คือเป็นคนที่มีชีวิตมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะค่ะ เป็นคนที่ The High Priestess ก็เป็นคนที่ชอบทำตัวลึกลับนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ค่ะ แต่อาจจะอารมณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะคะค่ะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะ ค่ะ เป็นคนที่มีความพร้อมทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการงานการเงินนะคะ แต่เป็นคนที่อาจจะชอบ เป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ไม่ค่อยแสดง อ่า ถ้าเขาจะมีความรักให้คุณ เขาก็จะไม่ค่อยแสดง ความรักกับคุณนะคะ แต่จริงๆเขามีความรักความมั่นคงให้คุณ อย่าง เต็มเปี่ยมเลยนะคะ ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะสิรินะคะก็ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ได้รับ สิ่งดีๆนี้นะคะ เรื่องราวดีๆนี้ให้กับไปนะคะ กับเพื่อนของสิรินะคะค่ะ ยังไงนะคะสิริก็ จะพยายามทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆ ได้รับฟังกันอีกนะคะค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ยังไงก็ ขอให้เพื่อนๆนะคะ ช่วยสนับสนุนนะคะ กดติดตามช่องนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ดูคลิปที่สิริทำให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย